สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่นนะ อยู่ในงาน เอส บี เอ็ม โดดเด่นก็คือคันนี้ เดี๋ยวพามาดูคันนี้นะ คันนี้มีอะไรเดี๋ยวพามาดูกัน ตัวนี้ก็คือเป็นรถ Toyota Hiace Commuter นะ บ้านเราเรียก Commuter มันโดดเด่นตรงที่ว่า แต่งสไตล์เหมือนแบบเหมือนหลุดออกมาจาก การ์ตูน เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกอ่ะ แนวอวกาศมากเลย โคตรเด่นอ่ะคันนี้ ตัวรถก็คือเป็นสีออกสี อันนี้เป็นเป็นสติกเกอร์นะ เป็นสติกเกอร์ สไตล์เหมือนแบบ ผมเรียกไม่ถูกว่ายังไง แต่ว่าใครรู้มาคอมเมนต์หน่อยนะ นี่อย่างเฟี้ยว นี่อย่างกระเด็ดกระแทกหลัง ข้างข้างในก็คือเป็นลักษณะของตัว ร้าน ร้านขายแอลกอฮอล์นะ เฟี้ยวจริงๆ ด้านข้างนี้ก็คือไม่รู้ว่าใช้งานได้จริงหรือว่า ทำทำมาหลอกนะ เป็น อุปกรณ์เครื่องมือไฟฟ้า ด้านข้าง อ่า เครื่องเสียง เครื่องเสียงก็คือ เป็นแบบนี้ คล้ายๆบ้านเราเหมือนกัน โคตรเฟี้ยวเลย โหลด อันนี้ก็จะทรงลงมาโหลดก็ประมาณหนึ่งไม่ได้โหลดมาก แต่เขาไอเดียเขาเจ๋งจริงๆ ข้างนอกก็คือเป็น สไตล์แบบ เหมือนหลุดออกมาจากหนังอะผมเรียกไม่ถูก ไอเดียเขาเจ๋งจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก ไฟหน้าออกหมดเลยนะ เฟี้ยวอะเฟี้ยวจริง อันนี้สุดสุดซอย สำหรับอันนี้เก็บเก็บมาให้ดู สวยลงตัว เดี๋ยวมีอะไรต่อ เดี๋ยวพาไปดูต่อ